สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
BT Phatalui
อ่า <laughs> วันนี้เราจะมาแต่งบ้านกันต้อนรับ
ปีใหม่
ปีใหม่เออแต่ว่ายังไม่ถึงนะ
อ่าคริสต์มาสด้วย
เราแบบมีเนี่ยของที่เราซื้อมาตอนนี้ <laughs> เนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลยใช่
คือคือลก
ก็คือเรากะว่าเราจะเอามาติดเนี่ย ตรงผนังบ้านตรงอะไรพวกนี้นะครับ ติดข้างในบ้านนะ มันจะแบบออกมาสวยงามแค่ไหนอ่ายังอีกยาวไกลมากกว่าจะแต่งเสร็จเนาะ
ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน
นี่ฮะ อันนี้ อันนี้เป็นคนงานนะครับกำลังจะ <laughs> กำลังรอ กำลังกำลังจะแต่งอยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกชายคนงานอ่ะ
อ่ะบ๊ายบายหน่อย
<laughs> ส่วนอยู่ในครัวนู่นก็เป็นคนงานอีกคนนึงกำลังทำกับข้าวให้กินอยู่นะฮะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมของกัน เดี๋ยวจะเริ่มตกแต่งแล้ว
เดี๋ยวดูไปเรื่อย
เดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะตกแต่งได้เป็นยังไง
ๆสวยไหม
before after จะเป็นยังไง รอดู เอาแบบให้มันลูกใหญ่ๆแล้วก็ให้มันแตกดิ
ไม่เอาก็เข้ามาทำดิเดี๋ยวหนูไปถ่ายให้มา
<laughs> เออ
เอามาเออ
เออ
เอาดิเออเมื่อกี้เรายังตกกระจายเลย
เออ อ่าโอเค ตอนนี้เดี๋ยวไปเตรียมของก่อน เดี๋ยวเราจะอ่าไปตกแต่งก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เป็นไงครับแผนกเป่าลูกโป่งฮะ
กล้ามขึ้นค่ะ
<laughs> เออ ตอนนี้เราใกล้จะเสร็จแล้ว เราใกล้จะเสร็จแล้ว
ดูดูอยู่ด้านบน
อ่ายังยังไม่ให้ดู เออ ต้องให้มันเสร็จแบบสมบูรณ์แบบแล้วค่อยดู <laughs> ตอนนี้ก็จะดูรกๆหน่อยนะในบ้านนะ เพราะเรายังไม่ได้เก็บ ส่วนผนังตรงบ้านตรงนี้ก็เป็นฝีมือของหลานชายนะ มันก็จะเป็นแบบว่า อ่า นี่ฮะ เออ <laughs> เออ เป็นรอยๆหน่อยนิดนึงนะนะสูบต่อไป นี่ เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้าง โอ้ นี่ครับ ตรงนี้ก็แต่งกันฮะ ดูฮะ นี่ครับ ตอนนี้คนงานกำลังติดให้อยู่ฮะ วันนี้เป็นวันฉลองปีใหม่ล่วงหน้าของเรา โอเค เดี๋ยวเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จเลยนะฮะ เย้ อ่า นี่ไง ว้าว
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ตกแต่งบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ
นี่คือต้นคริสต์มาสของเรา
ใช่ นี่เริ่มคริสต์มาส กว่าจะตกแต่งเสร็จ เป็นไง
กล้ามขึ้น
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูตรงนี้ที่เราแต่งนี่ครับ อ่า ใส่ลูกโป่งเข้าไปตรงนี้ คือแบบ อ่า จริงๆ ลูกโป่งมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันแตก <laughs> มันแตก อยู่ดีๆมันก็แตกไปอ่ะ เออ แตกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะ เนี่ย เออ กว่าจะทำประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ อ่า เป็นการฉลองปีใหม่ของเราแบบเรียบง่ายนะครับผมในครอบครัวเนาะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ทีนี้ปีใหม่เรามีของมาให้แม่ลองด้วย เป็น อ่า หมอน เออ เพราะว่าเห็นแบบแม่บ่นไง บ่นว่าแบบปวดคออะไรอย่างเงี้ย นอนแบบไม่ค่อยสบาย เราก็เลยแบบไปหาหมอนมา หาหมอนแบบดีๆ มาให้แบบลองหนุนซะหน่อย ก็คือส่วนตัว ส่วนตัวเราอะตัวผมนะครับ ก็คือ อ่า ได้ทำการลองหมอนไปแล้ว ทีนี้แม่ยังไม่รู้ไง เราซื้อมาให้แม่ ซื้อมาให้แม่ลองก็เดี๋ยวให้แม่ลองเลยละกัน อ่ะ เดี๋ยวไปเอาหมอนก่อน
เอามา
เออ อ่ะ นี่เลยครับ ได้หมอนมาแล้ว นี่แหละ
โอเค
หมอนจาก เอฟ เอ็ม Outlet นะครับ ผมก็เป็นรุ่น Contour นะ จริงๆหมอนมันจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ แต่ว่า
อ่ะฮะอ่า
ผมเอารุ่น Contour มาเออก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้แม่ลองเลยดีกว่า
อ่า
มา
ไปลองดูว่าจะเป็นไงอืม
มามามาใช่ นี่นี่ นี่ครับผม
มานั่งนี่ก็ได้แม่เออนั่งนี่ก็ได้
หมอน เออ เห็นบอกว่าบ่นว่าแบบยังไงอะบ่นว่า
นอนไม่ค่อยสบาย
เออบ่นว่าปวดหลังอะไรอย่างงี้เออ
เออ
ไม่สบาย ก็เลยจะให้มาแบบลองนอนหมอนนี้บ้าง เออว่ามันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวแกะออกเลย
อืม
นี่ครับผม เย้
โอ้ใหญ่ใช้ได้อืม
อ้าว นี่ครับผม ดู นี่ มันจะเป็นแบบ
<laughs>
โอ้
นิ่มๆนะ
อ่า
หมอนมันจะเป็นแบบนิ่มๆใช่
มีเจลด้วยใช่ไหมเออ
มีเจล มันจะเป็นเจลแบบเป็นจุดๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะนิ่มมากนะ หมอนอันเนี้ย
มีความเย็นไหมมีเออ
เย็นดิ คืออันเนี้ย อ่า ผมไปลองนอนมาเรียบร้อยแล้ว ลองนอนมาแล้วก่อนที่จะเอามาให้แม่ก็คือนอนก่อนว่ามันเป็นยังไง
ฮะ <laughs> ทดสอบทดสอบ
ใช่ คือแม่ยังไม่ให้ลองนอนไง เออ เป็นไงแม่
อ่า
เย็นเย็น
เย็น
นิ่ม
เย็นนิ่ม
เออแต่ก็ใหญ่นะเออ
เออ นิ่มเนาะ
น่าจะพอดีหัวอืม
อืม
เออนอนแล้วคงจะดีเนาะ
อ่า
แน่นอน เออ
<laughs> อ่ะลองลอง
เอาลองลองนอนลอง
ไงต้องลอง
นอนเลย
นอนลองนอนก่อนเออ
อ่ะลอง
นอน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 เพิ่มมานอนกับยายไหม
นอนเลยมานอนตรงนี้ อ่ะเพิ่มมานอนเร็ว
เพิ่มมาไหมมาเร็ว
มาลองนอน
โอ
มาเร็ว
กับยาย น้
ยี่เย็นจังเลย
ไง อ่า อันนี้คือของขวัญปีใหม่
นิ่ม อ่ะนิ่มลูกเห็นไหมพี่ต้นเอาของขวัญใหม่มาให้ยายโอ้
อ่านอนนอนเลยนอนเลย นอนเลยนอนเลย เอ
นิ่มจังเลย
อนั่นแหละ
เย็นเนาะลูกเนาะนิ่มนิ่ม
อ่า ไม่ต้องอุดหูสิ <laughs> ไม่ต้องอุดหูแล้วเออ
ไม่ต้องอุดหูลูก นิ่มไหมลูกนิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มเย็นไหมล่ะครับเย็นไหมล่ะเย็นไหม
นิ่มอ่ะต่อไป เย็นไหมอ่ะลองดนดูเย็นไหม
อืม
เย็นจี๊บ
เออ
เย็นเลย
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้เย็นสบายเลยเอ้ยคอสบายเลย
อ่า
อ่า
ใช่
มันพอดีหัวเนาะ
คืนนี้แม่นอนเลย
ใช่พอดีหัว
อืม
คือ คือหมอนอันเนี้ยก็คือแม่บ่นว่าแม่ปวดหลังปวดคออะไร
นอนสบาย ปวดคอ
อืมอืม
เงี้ย ก็เลยเอามาแบบ อ่า มาให้นอนหมอนนี้
อืม
เพราะว่ามันเป็นหมอนที่แบบใช่
เผื่อจะทุเลาลงใช่ไหม
มันจะช่วยบรรเทาแบบว่าให้เราแบบหายปวดหลังได้ แต่ไม่ใช่ว่าหายแบบหายขาดอะไรนะแค่เป็นแบบว่าบรรเทา
อ่า อ่า อาจจะปรับสรีระการนอน
ใช่
อ่า
นอนนอน
บรรเทา
อืม
คือ
ดีนะนี่นอน
อืม
ดี
อืม
บรรเทาอาการนอนกรนได้นะครับ แล้วก็คนที่เป็นกรดไหลย้อนก็จะช่วยบรรเทาได้ด้วย
อืม yeah อ่า
อันเนี้ยเออนะครับผม
ก็ดีดีลองนอนดูสักพัก
ก็
ของเขาดีจริงๆ
โอเคไหมแม่
แอดมินโอเค
อัน
<laughs>
เลย
นี้โอเคไหม
โอเค
โอเค
อ่า
เลย
เลย
ลองดู
โอเค
โอเคเลยอ้าวดีดีดีลูก
นั่นแหละเจ๋งมากครับผมนี่
อืม
อ้าว
นี่ฮะดูนะชุบนี่ดูดูดู
อ่า ยืดหยุ่นคลายตัวอ่าอ่า
เป็นไงยืดหยุ่นป่ะเออ
คืนตัว
เออ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เออก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่าตัวหมอนเนี่ยมันจะแบบว่าปรับอุณหภูมิ มันจะปรับตามแบบอุณหภูมิร่างกายเราด้วย
อ่าฮะ
มันจะช่วยแบบทำให้แบบว่าคือเรานอนแล้วมันจะสบายขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เราก็ต้องลองอ่ะ ลองอีกสักพักหนึ่งอืม
ใช่ใช่ใช่ก็ยังไงเนี่ยปีใหม่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีของขวัญอะไรให้ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยก็นี่เลยแนะนำหมอน
อันนี้ตัวเลือกที่ดี
เอฟ เอ็น Outlet นะจ๊ะ
<laughs> ตอนนี้เขาเซลล์อยู่ด้วยนะ
Yes ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้แล้วกันเออเดี๋ยวเอาหมอนไปให้แม่ลองนอนเลย
คืนนี้
ใช่หลังจากที่สังสรรค์ปีใหม่เสร็จ
<laughs>
โอ้ย
แล้วแม่
อืม
นอนเอาเงินเอาทองนะนี่หมอนไป
ก็นอน
<laughs> อ่า
เออโอเคก็
อ่ะดีดีดีลูก
ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ
ไปละค่ะ
ใช่แล้วไปแล้วหันหันกล้องมาหน่อยหันกล้องมาหน่อย
บ๊ายบาย เย่
<laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายโอเค
<laughs> เอา บ๊ายบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ
Yes sir ไปละฮู้